ครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนแรกๆนะครับผมเนาะมื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งลอบครับผม หลังจากเฮาวางลอบไว้เฮาก็ต้องมาเบิ่งเช้าแลงเช้าแลงพี่น้องว่าเป็นหยังเฮาก็ต้องมาเบิ่งยามแลงพร้อมครับ เพื่อมีอ่าคนมายกลอบเฮาหรือเปล่าหรือว่ามีปลาเข้าหรือเปล่าครับผมหรือว่าน้ำลดเฮาสิได้ขยับลอบลงตามครับผมคันเฮาบ่มาเบิ่งหรือว่าคันอาจจะน้ำลดลงไปลอบเฮาอาจจะลอยอาจจะได้เปอร์เซ็นต์ถือกะสิน้อยลงครับผมเฮาก็ต้องมาขยับเช้าแลงเช้าแลงครับผมครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งที่หมายของเฮาครับผม ครับผมนี่ก็เป็นที่หมายของเฮาล่ะที่เฮามาดักลอบรอบบ่อนี่ บ่อนี่ก็น้ำบ่ลึกปานใดครับผมแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกมาน้ำขึ้นก็ รู้สึกว่าก็สิราวๆตรงกลางก็สิราวเพียงเอิกครับผมเนาะ นี่ก็ฟังน้ำขึ้นมาหลายอยู่ครับผมเดี๋ยวเฮาก็ใส่ไปน้ำฟังสิล่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิมาเบิ่งลอบว่าเฮาวิธีการใส่จั่งใดเนาะ อ่าสำหรับบางท่านหรือว่าอาจ จะบ่ฮู้ว่าหรือว่าวิธีการใส่ลอบหรือว่าดักลอบปลาเนี่ยปลาปาก เข้าทางเดียวเนี่ยมันดักจั่งใดเฮาต้องเฮ็ดจั่งใดนี่โอ้ปลาก็ขึ้นดีนะครับผมหม้องนี้ เหาะไม้จังซี่โดยเฉพาะมี ไม้ลงไปในน้ำสิผมพี่น้องเป็นกำหรือว่าเป็นยอเป็นเหือปลาจังซี่ มัน เหมาะกับการใส่ลอบครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับผม ว่ามีปลาเข้าบ่เฮาก็ใส่ไว้แล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวต้องมาเบิ่งมาขยับเบิ่งว่าน้ำมันลงบ่ นี่ครับผมที่ผมเฮ็ดไว้ปลาอาหารก็ขึ้นดีๆอยู่นี่ โดยเฉพาะจังซี่ครับผมคันเฮาใส่ลอบนี่ เหมาะเลยขนาดเลยผมพี่น้อง มีตอไม้มีหยังลงมาสิครับผม นี่แหละ ต้นไม้ ตรงไปน้ำสิหักที่มันโคนๆไปสิครับผม ปลามันจะมาครับผมมาอยู่สิเฮาก็เฮ็ดเหาะจังซี่เลยพี่น้องนี่ที่ผมเฮ็ดไปนี่ บ่ฮู้ว่าเข้าบ่มื้อเช้าบ่เข้าแล้วผมแต่ว่ามื้อวานนี่มันเข้าเด้ผมพี่น้องยามเว็นสองมื้อแล้ว บ่รู้ว่ามื้อนี้สิเข้าบ่ครับผม เดี๋ยวสิลองมายกเบิ่ง เข้าบ่บุ มื้อวานยามเว็นเข้าเด้ครับผม สองมื้อติดละ บ่เข้าดอกมั้งนี่ลอบบ่ตุงครับผม อืม บ่เข้า เดี๋ยวก็ต้องรอบ่มอื่นซะเพราะว่าน้ำมันขึ้นมาหลายครับผมพี่น้อง น้ำขึ้นมาหลายนี่ครับผม เฮาเฮ็ดกำไว้จังซี่ เฮ็ดเหาะให้ปลามันเข้ามานี่ปลาสิมาหาหม่องไข่หม่องหยังครับผมหาอยู่หากิน บ่หันมันก็ขึ้นอยู่ซื่อนี่แหละปลา เดี๋ยวเฮาสิมาใส่กลับคืนครับผม นี่แหละครับลอบที่ผมมาใส่ เอาบักหอยออกก่อนบักหอยหลายต้องขยมออก กวาดเบื้องทางเขาทางหยังดีๆครับผม ทางเขามาดีๆเอาออกใส่เข้าไปครับผม วันนี้ว่าเขาเดี๋ยวนี้ขันพ้นตกเขาดีครับผมมุมนี่ อ๋อเห็ดหึไว้ละ เอาวางให้ ปากแล้วก็เบื้องทางเขาดีๆครับผม การใช้ลอบเขา กับทำการโพะเอางาไม้ง่ายไหลใส่ครับผมเนาะ โพะไว้มันทึบๆไว้ ขันลงแกงปลาคอนไม่ค่อยมาครับ มักมีใหม่นี่อย่าง โพะไว้เสียผมกันคนมาเหยียบมายังพร้อมเลย โอเคครับผมใช้ง่ายๆลอบของเขา ปกอีก มันขึ้นๆไว้คนละปลาก็จะเข้ามาหมองข้างล่างพี่หมองผมเห็ดกำไว้ครับผม ปลาจะมาสี่ละไปพี่น้องเดี๋ยวพาไปสำรวจเรื่อยๆครับผม นี่ครับผมนี่ก็เป็น อ่าที่มาอีกแบบนึงครับผมเป็นพุ่มใหม่สิพี่น้องริมน้ำลงมาสิ ใส่ดีครับผมปลาพวกปลาใช่ไหมเขามาสนน้ำเสียพวกปลาคอปลาอย่างเขาก็เรียกเบิ้งกำมาครับผม หาเบิ้งมาที่มอมอเอาคือจังหลังนี่ผมก็ใส่ไว้นี่ หลังนี้น้ำแต่ว่าน้ำมันขึ้นมันก็ถือดีอยู่หลังนี้ผมน้ำมันขึ้นก็บ่บ่ค่อยถือปานใดขันฝนตกมาน้ำ ขึ้นตลอดจังซี่ครับปลามันสิมาเข้ายามเว้นครับผมขันฝนฝนตกตกมานะผมบ่เหลือเข้าถึงยามเว้นยามคืนเข้าได้เบิดครับผมโดยเฉพาะยามเว้นก็เข้าดีครับผม จังซี่เขาก็เรียกเบิ่งเอานี่ขยับขึ้นตามน้ำปกติผมก็ใส่พี่ผมพี่น้องช่วงน้ำมันลด นี่น้ำมันขึ้นผมก็ขยับขึ้นตามน้ำไปผม อย่าให้น้ำมันท่วมรอบเขาครับผมเนาะ ฝั่งน้ำมันนี่ผมผมก็ใส่ไปนี่เดี๋ยวผมสิมาเปิดเบิ่งเขาบ่ นะฮะมีปลาเขา ปลาเขากับเบิ้งบ่ยาวผม หลังเปียกๆตะข่ายตุงๆครับผม หูเลยว่าปลาเขา แล้วมาเบิ้งอันนี้เบิ้ง ตุงบ่จังสี่กับบ่มีห้อยตุงห้อยหยังครับผม กับบ่เขาครับผมเบิ้งแล้วก็สิบ่ขอยกแล้วผมพี่น้องเนาะ เพราะว่าเบิ้งทรงแล้วบ่ปลาบ่น่าจะเข้าห้องกับพวกไว้จังซี่ล่ะพี่น้อง ทางให้ดีๆครับผม มันอึมครึมครึมซี่ล่ะ ปลาพวกปลาข้อปลาอย่างมันมักครับผม ที่สำคัญ ห้องกับเบิ้งทางล่างนี่ปากของปลาทางเขามีช่องเขาบ่ หรือว่ามันปิดแน่นไปบ่ เนี่ยผมไปบ่นะครับเลือกทางให้มันเข้าไปได้ครับผมทางใต้ให้ปลามันลอดเข้าไปนี่ก็เป็นอีกหม่องหนึงครับผมเนาะ นี่ก็บ่เฮาไปพุ่นละผมพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่าเบียวเอาไปซื้อปลาตลาดมา ปลาเลี้ยงมาบ่บ่แม่นครับผมบ่มีปลาขังไว้ครับผมปลาบ่นี่อุดมสมบูรณ์ครับผม อ้วนครับผม อ้วนทุกปลาบ่นี่บ่ว่าจะเป็นปลาคอปลานิ้นปลาไหล ปลาแต่นิ้นกะหลายครับผมแต่ว่าตัวบ่ใหญ่ดอกค้นหาหลายเฮาก็ดักรอบปลาคอนี่แหละนี่แหละครับผม บรรยากาศรอบๆปลากระลายอยู่ เดี๋ยวต้องมาเบิ่งรุ่นยามเช้านี่ก็เข้าดีกัน ลักษณะสีพี่น้องการเลือกพุ่มเลือก ใส่ที่ไม้เนาะมื้อนี้เป็นการแนะนำดีกว่าครับผมสำหรับมือใหม่ที่สว่างรอบสำหรับ อ่าช่วงนี้ครับเมษาพฤษภานี่หน้าฝนนี่ปลาเขาจะหาหม่องวางไข่ครับผม ปลาจะเข้าคู่ครับผมไปเดี๋ยวเบื้องหลังต่อไปครับผม โอ้เตาะงาใหม่พี่น้อง ปลาเข้ารอบมันร้อนสั่นวะ หลังบ่เปียก โอเคครับผมเราก็เลาะเข้ามาในป่าสิละพี่น้อง ตามภูมิตามอย่างครับผมเนาะ ฝั่งพุ่นก็เป็นริมน้ำครับผมนี่แหละ ทางใส่น้ำฟัง เลือกหมองหกๆนี่จักหน่อย ลักษณะหมายสีพี่น้อง ปานมักเขามักหยังเขาก็เบิ่งเอา ผมเดี๋ยวให้เบิ่งที่หมายครับผม ครับผมนี่ก็เป็นพุ่มดีครับผมขันเขาสิขึ้นมาใส่น้ำฟางสิพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นย่านปลา ลงมาสิ ย่านปลานี่เป็นต้นหยังกับบ่ฮู้หรอกต้นอ้อต้นหยังครับผม มันอาจจะหนาเนี่ย เขาก็ต้องเจาะทางช่องมันเข้า เจาะช่องช่องเข้ามานี่ครับผมโอ้มาแล้วมีคนมายกลอบอีหลีวะ มาทางคนมานี่พี่น้องเห็นว่าขันเฮาบ่มาสิ เห็นบ่นี่ คนมายกลอบของเฮาขึ้น ความมึนของคนมนุษย์โลกครับผมเห็นบ่ ยกขึ้นแล้วก็บ่ใส่ผมขันเฮาบ่มาสิล่ะพี่น้อง มันยกนี่ล่ะยกถิ่มขึ้นจังซี่ล่ะเห็นบ่นี่แล้วก็บ่ใส่เฮาขึ้นเด้ เผลอๆอาจสิเหยียบ เหยียบสิปาดทิ้งก็มีครับผมมีหลายพงพี่น้องเป็นอย่างผมต้องมาแต่เช้ามายามแลงก็มาเฮ็ดจังซี่แหละครับผม นี่ล่ะขันเฮาบ่มาก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง <laughs> นะเดี๋ยวขออนุญาตจัดการหลังนี้ครับผม โอเค เห็นบ่ เฮาบ่มาก็จังซี่ล่ะพี่น้องผมยกจังซี่ล่ะ ความมึนของคนเฮา บ่อยู่ซื่อๆ เออเห็นบ่เฮ็ดห่างเบิดของผม ต้องมาเฮ็ดใหม่นั่นแหละ บ่เฮ็ดให้ก็บ่ได้ปลา บ่เข้าดอก เข้าไปแล้ว มันยกอีหยัง เดี๋ยว เอามือจกดินถึงเสียผมเพราะน้ำให้มันลดเราต้องรอขึ้น ขุดให้มันเลิกลงครับผม ขุดลงขยงขยะทางหน้าเขาเองเลย เออกว้างออกไป จะสักกันหมด ตามหมดเข้ามานี่ เอา ลอบ ลงไปแบบนี้ ใส่ เบิ่งให้ดีครับผมแบบนี้ ทางแบบนี้ มีไม้หยังบ่ เสียบลงไป อืม โไว้ มีไม้หยังอีกบ่ โอ้โหไปพี่น้องดึงมาสิ โผไว้สิครับผม เออ ทางไว้ ทางตาคน แต่ว่าบ่พ้นตาคนคือเก่าแล้วครับผมเนาะ นี่ทางไว้ป่ามักมันขึ้นสิครับผม มีใหม่บ่มีใหม่ก็โปะไว้ นี่โปะไว้ประมาณนี้ครับผม จากนั้นก็เบิ่งทางขี่ไปทางเข้าไป ขึ้นบ่ มีใหม่ยังบ่มีใหม่ก็ปกไปอีก ไปอีกเออ โปะเบิ่งดีๆบัดนี้ เรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ละ บ่ยากครับผมใส่ลอบเบิ่งเฮ็ดให้ดีเฮ็ดทางปลาให้ดีครับผมเนาะ เดี๋ยวเบิ่งหลังต่อไปพี่น้อง ครับผมนี่ก็เป็นที่หมายอีกที่หมายหนึ่งนี่นะพี่น้อง น้ำเหยาะน้ำเหอะสิน้ำกอนี่ โดยเฉพาะน้ำกองสิพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ กออ้อกอหยังสิครับผมเนาะ เราก็ใส่ไว้เหยาะจังซี่ครับผม ปลาที่มักขึ้นมาจากทางล่างพุ่นมันปุ่มมันหยังน้ำหยาน้ำหยังครับผม โดยนิสัยปลาแล้วเอาคอครับผมเนาะ เราจะมาเข้ามาหาหมอง ส้นหมองลีกจังซั่นล่ะพี่น้องเดี๋ยวเขามาเบิ่งหลังนี้เบิ่งเขาบ่ มาตรวจสอบซื่อๆครับผม มื้อนี้ได้บ่ได้บ่เป็นหยังครับผมมาแนะนำวิธีนะผมเนาะการเลือกที่หมายการใส่ลอบ กะ กับสำหรับ คนที่บ่ทันเคยใส่กับผมนี่ ลักษณะนี้ก็เป็นฮอย คือจังฮอยมาเปิดยกครับผมฮอยดึง เข้ามาแต่ทางพุ่นเบิ่งลักษณะลอบแล้ว ฮอยตีนอาจสิมาอยู่ฝั่งนี้พี่น้อง ดึงลอบขึ้นมานี่ ลอบผมเบี้ยวมาลักษณะนี้ ลอยขึ้นมานี่ ครับผมนี่เห็นบ่ หูเลยสิทางใดจังไดกับบ่คือเก่าครับผมเพราะว่าเขาเป็นคนใส่ เขาจะหูแล้วเขาใส่ลอบจังได ปลาเข้าบ่แม่นบ่ปลาเข้า อืมบ่เข้าคนนี่แหละ <laughs> ดึงพี่น้อง มาเฮ็ดมาหยัง เป็นคนหูละ เป็นคนใส่คนหยัง คนมาดึงดักลงดักลอบ ซักไว้ อ่าให้มันดีๆจังสิ ตั้งมันดีกับ หญ้าใส่ไปนี่พี่น้อง โปกเข้าไป ตรวจสอบ เห็นบ่ครับ ขนาดว่า เฮ็ดดีปานใดเขาก็ยังมายกดึงของเขาไว้ ขันบ่มาเฮ็ดจังไดนี่ <laughs> บ่อยากโทษนะครับมันก็ธรรมดาแหละ คนผ่านไปผ่านมามันอยู่ข้างทาง โปะไว้ให้เก่าพี่น้อง อืม นั่นแหละเหตุผลที่เขาต้องมาแต่เช้ามืด เพื่อเพื่อการนี่นะครับผม มันก็ไม่ โปะไว้ โปะไว้โปะไว้ ให้เป็นพุ่มไว้ อืม มองนี่ผมสิใส่ลงไปในน้ำลึกจักหน่อยครับผมปกติมันต้องใส่ ฟังริมน้ำประมาณนี้ หนึ่งลักษณะมันเป็นกอไม้เข้ามาสิผมผมเฮ็ดเป็นช่อง ช่องเลียนทางใน เข้ามาแล้วขุดร่องเข้ามาเขาเรียกว่าวางไว้นี่ ให้ปลามันเข้าครับผม หมู่บ้านก็เข้าไปสองตัวยามแลงครับผมมาเบิ่ง ตัวละตัวมื้อเช้าครับผมที่ว่าไอ้ทายไปละสามตัว เข้านี่ละตัวหนึ่งไอ้สองตัวครับผม อ่ะพี่น้อง ลอบเฮากับ เบิดเลยครับผม บ่เบิดดอกเดี๋ยวว่าผมก็สิไปเบิ่งเรื่อยๆก็สิสาธิตให้เบิ่งประมาณนี้ครับผมการเลือกที่มุงที่หมายก็บ่ยากสำหรับการใส่ลอบโดยเฉพาะแถว กออ้อไปจังซี่พี่น้องน้ำหยาน้ำเหือกไปจังซี่ น้ำกอไปจังซี่นี่ครับผมการเลือกที่หมายเบิ่งอ่าพิจารณาภูมิประเทศครับผม ว่า หม่องใดปลาจะเข้ามาหาไข่มาหาคู่มาหากินจังซี่ใส่ไปโลดพี่น้องจังไดก็เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม สำหรับผมก็สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวหลุยส์สายก็ขอลาไปก่อนครับผมกับบรรยากาศยามแลงครับผมฟ้าครึ้มๆอีกแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> บ่รู้ว่าจะตกบ่ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ